สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมตปิยาอุดมพัสนี เลขที่ สามสิบเก้า อยู่ชั้นป ห้าทับสอง วันนี้จะมาทำสลัด ห้า หมู่ค่ะ วัตถุดิบก็จะมีผักสลัด มะเขือเทศ แล้วก็ขนมปัง อกไก่ ข้าวโพด กีวี แล้วก็สุดท้ายคือน้ำสลัดค่ะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ อย่าลืมล้างผักสลัดกับมะเขือเทศด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมาเริ่มตัดขนมปังกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่อกไก่กันค่ะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ข้าวโพดกันเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นกีวีค่ะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ขนมปังที่เราตัดไว้ตอนแรกเลยนะคะ ตอนนี้เราก็นำทุกอย่างมาใส่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาราดน้ำสลัดกันค่ะ ตอนนี้เราก็ราดน้ำสลัดเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ จานนี้นะคะก็จะได้รับสารอาหารครบห้าหมู่เลย ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากอกไก่ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตจากแป้งขนมปัง แล้วก็ยังมีวิตามินจากผักและผลไม้นั่นก็คือกีวีผักสลัด แล้วก็มีเป็นมะเขือเทศ ข้าวโพด แล้วก็ยังมีไขมันที่ได้จากน้ำสลัดอีกด้วยค่ะ ความรู้ในการทำอาหารครบห้าหมู่ในจานนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูอติภาในวิชาการงานอาชีพมากๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ